คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี และเมากัญชาควรได้รับคำแนะนำ
ก็สวีดัสสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่อง TEX ZED นะเพื่อนๆ รอบนี้จัดโรม่าทุน 48,000 นะครับผม ผมอยากจัดเบ็ด 1,500 มากๆเลยนะเพื่อนๆวันนี้ ไปกันเลยครับ ขอปั้นหน่อยนะเพื่อนๆ ขอปั้นหน่อย วันนี้ ดูว่าจะบวกแสนหรือเปล่าวันนี้นะเพื่อนๆ 1,500 ไปเลย ต้องพูดเยอะ ไปครับ ลายก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฟรีหรือเปล่า โอ้โห ถือว่าดูดีครับผม ไม่ค่อยต่อเลยอ่ะเพื่อนๆ บึ้ม ปั้นไหมครับวันนี้ วันนี้ขอปั้นหน่อย ปั้นให้ถึงแสนไปเลยละกัน ไม่รู้ว่าจะปั้นได้หรือเปล่านะเพื่อนๆวันนี้ บึ้มครับ ลายไม่ค่อยดีด้วยสิ ขอแบบเต็มเครื่องหน่อย มาหน่อยดิ ลายไม่สวยนะเพื่อนๆ กดมาหมื่นแล้ว ฟรีหน่อยดิโลมา โอเค เข้าฟรีอยู่นะ โลน่าจะมานะเพื่อน ฟรีก็ถือว่าโอเคอยู่นะเพื่อนจ่ายด้วย โอเคครับ เต็มเครื่อง บึ้ม อย่างนี้รับได้ครับ อย่างนี้รับได้ จ่ายแบบนี้แล้วก็ โอเค ถือว่าผ่านแบบนี้ โอ้โห แบบนี้ถือว่าได้เลย เออ คอมโบสวยๆไป 24,000 โอเคครับ 24,000 อุ้ย เต็มเครื่องอีก บึ้ม 28,500 ครับผม <laughs> 65,000 ไปแล้วครับผม อย่างนี้ได้เลย เฮ้ย แล้วลุ้นดาบ อื้อหือ ดาบไม่มาว่ะ บึ้ม ขอแบบเหมือนเมื่อกี้ก็ได้ พอได้อยู่นะ ต่อสีสวยหน่อย โอเค บึ้มครับผม 5,000 วันนี้ก็ต้องมีแตะแสนแหละ เอา ไปครับ โอ้โห โล่แถว3ไม่มานะเพื่อนๆ เสียดายจริงๆเลย โอ้โห ดูลายมันดิเพื่อนๆ วาย โอ้โห วายอย่างเยอะอะครับ ยังไงครับ ไปครับ โอ้โห โอ้โห บึ้มครับผม โอ้โห มงกุฎ4ตัวครับ มงกุฎ4ตัวครับน้องๆ โอ้โห น่าจะ5ตัวว่ะ อุ๊ย โอ้โห คิดว่าเต็มข้อแล้ว คิดว่าเต็มข้ออ่ะ เสียดาย ลายกำลังมาเลย มาไหม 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 โอ้โห มาหน่อยเถอะ มาหน่อยครับมาหน่อย ออกทะเลแล้วลาย ไปสัก2ทีไป เบ็ด3,000ก่อน เฮ้ยไปครับ เช็คดวง โลก บึ้ม เช็คดวงหน่อย อื้อฮือ โหปั้นได้ไหมเนี่ยโอ้ย1,500ก่อน ลายแบบนี้ โหยาวเลยว่ะ อืม กี่ทีแล้วเนี่ย ว้าวจัด ต้องฟรีให้แล้วล่ะ ไม่ฟรีวะ โบนัส ไปไปมามาเต็มข้อไปดิ ไปไปมามาเข้าเนื้อเฉยเลยครับผม ลายมัน บอกไม่ถูกเลยเพื่อน เจ็บจี๊ดอ่ะ ไปครับได้สู้ โอ้ ได้สู้หน่อย ไปเบียร์3,000เลยเพื่อนวัดเลย วัดไปครับดาบมาก่อนไป เรียกอะไรก็ไม่มาเลยนะ เบียร์3,000นะเฮ้ย เบียร์3,000นะเฮ้ย โอ้จะไม่มาจริงๆเหรอ จะไม่มาจริงๆเหรอ มาหน่อย มาหน่อยเถอะ เต็มเครื่องแล้วยัง ดูมันจ่ายดิจ่ายแบบ กระปิดกระปอยอ่ะเพื่อนๆเอาง่ายๆ เออแจกการต่อ โอ้โหแล้วดูดาบมันลงไง โอ้ยยังไง โอ้โห โอ้ยเจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ดว่ะเพื่อนๆ อื้อหือ เฮ้ย โอ้โห แย่แล้วครับผม แย่ โอ้โห เฮ้ย โอ้โอ้ย โอ้โห รอบนี้ก็เจ็บหนักเลยครับผม รอบหน้าเดี๋ยวผมยัดใหม่นะเพื่อนๆโอ้โหเจ็บหนักเลยว่ะ เพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับผม เจ็บจี๊ดอ่ะเดี๋ยวรอบหน้าผมมาแก้มือนะเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่รอบหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ